4 ประตู XLS นะครับ ออกรถ 39,000 บาท ได้อะไรนะครับ ได้ชุดแต่ง Raptor ล้อแม็กขอบ 20 ยาง 33 ยกหน้า 2 หลัง 2 นะครับ มาดูกันว่ามีแต่งอะไรกันบ้าง
I get it. I know you got some other you want it. I get it. You needed someone that could prove you wrong, so I can you leave all of your problems at
สวัสดีครับ ผมบิ๊กครับจากเพจฟอร์ดพระนคร by บิ๊กครับวันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาบางแคครับด้านหลังของผมนะครับ4ประตู XLS นะครับราคาอยู่ที่ 899,000 บาท กับโปรโมชั่นนะครับ บอกท้ายคลิป เริ่มจากด้านหน้านะครับ เปลี่ยนกันชนหน้า Raptor มาเลยครับถอดกันชนเดิมออกครับใส่กันชน Raptor เข้าไปนะครับแล้วก็กระจังหน้า FORD ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับพร้อมไฟ 3 จุดสีขาวครอบไฟหน้าให้เรียบร้อย ซุ้มล้อนะครับเป็นซุ้มล้อของชุดแต่ง Raptor นะครับล้อแม็กนะครับอย่างที่บอกล้อแม็กขอบ 20 ยาง 33 นะครับล้นๆแบบนี้เลยครับแม็กครับออฟเซต44นะครับใส่ลูกหมากกันโกงให้เรียบร้อย ยกหน้า 2 หลัง 2 นะครับคิ้วกันศาสตร์เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายครอบไฟท้ายให้เรียบร้อย XLS นะครับโลโก้จะมีกล้องด้วยนะครับ กล้องถอยจากโรงงานนะครับ กับคันนี้นะครับ สีเทาดำราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนิดหนึ่ง ภายใน DBL XLS นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมมัลติฟังก์ชัน รับสายเพิ่มเสียงสั่งการด้วยเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าออโต้นะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจเสียบแต่ก็เป็นกุญแจรีโมทเช่นเดียวกันครับกับ DBL XLS นะครับ มาด้านตรงกลางครับ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับ พร้อมช่องเสียบ USB Type C ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นเกียร์ 6 สปีดออโต้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับภายใน DBL XLS นะครับ เป็นไงบ้างครับกับคันนี้นะครับ ออกรถ 39,000 บาท ได้ชุดแต่ง Raptor ได้ล้อแม็กขอบ 20 ยกหน้า 2 หลัง 2 ครับ ออฟเซต44 ลึกๆ แบบนี้เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าใดสนใจนะครับ ออกรถ 39,000 บาท ไม่มีเก็บค่าของแต่งเพิ่มนะครับ 39,000 บาท รับรถทรงแบบนี้ไปได้เลย ลูกค้าใดสนใจทักเข้ามาหรือโทรมาคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 0954754336 ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ